คำถาม มีพระเจ้าที่แท้จริงหรือไม่คำตอบ ประเด็นที่ 1 ใช่พระเจ้าเป็นความจริง1 ยอห์น 5:20 น.เรารู้อีกว่าพระบุตรของพระเจ้าได้เสด็จมาและได้ประทานสติปัญญาให้เรา เพื่อให้เรารู้จักพระองค์ผู้เป็นความจริง และเราอยู่ในพระองค์ผู้เป็นความจริงคืออยู่ในพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์พระองค์นี้เองเป็นพระเจ้าแท้จริง และเป็นชีวิตนิรันดร์โรม 3:4 ไม่มีทาง แต่ให้พระเจ้าเป็นความจริง และให้มนุษย์ทุกคนเป็นคนมุสาตามที่เขียนไว้ว่า เพื่อพระองค์จะทรงเป็นผู้ชอบธรรมในคำตรัสของพระองค์ และทรงมีชัยชนะเมื่อทรงถูกพิพากษา ประเด็นที่ 2 พระเจ้ามี พระภาค และพระฉายาที่แท้จริงฮีบรู 1:3 พระองค์ทรงเป็นรัศมีแห่งพระสิริของพระเจ้า และเป็นพระฉายาที่แท้จริงของพระภาคของพระองค์ทรงค้ำจุนสรรพสิ่งไว้ด้วยพระดำรัสอันทรงฤทธิ์ของพระองค์เมื่อทรงชำระบาปของมนุษย์แล้ว ก็ประทับณเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระมหากษัตริย์บนสวรรค์1 ยอห์น 3:2 ท่านที่รักบัดนี้เราเป็นบุตรของพระเจ้า แต่ยังไม่ได้ปรากฏว่าเราจะเป็นอย่างไร เรารู้ว่าเมื่อพระองค์ทรงปรากฏเราจะเป็นเหมือนพระองค์ เพราะเราจะเห็นพระองค์ตามที่พระองค์ทรงเป็นประเด็นที่ 3 พระเจ้าทรงมีพระฉายาของพระองค์เองปฐมกาล 1:27 น.ดังนั้นพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระองค์ตามพระฉายาของพระเจ้าพระองค์ทรงสร้างพวกเขาขึ้นมาทรงสร้างให้เป็นชายและหญิงประเด็นที่ 4 พระเจ้าทรงดำรงอยู่เป็นพระเจ้าที่แท้จริง และทรงพระชนอยู่เยเรมีย์ 10:10 น.แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่แท้จริง เป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชน และเป็นกษัตริย์นิรันดร์เมื่อพระองค์กริ้วแผ่นดินโลกก็หวั่นไหว และบรรดาประชาชาติไม่อาจทนต่อพระพิโรธของพระองค์ได้1 เทสะโลนิกา 1:9 เพราะพวกเขาเองเล่าเรื่องเกี่ยวกับเราว่า เราได้เข้ามาหาท่านอย่างไรและท่านได้ หันจากรูปเคารพมาแสวงหาพระเจ้าเพื่อปรนนิบัติพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่และแท้จริง คริสตจักรพระเยซูแท้จริง ยินดีต้อนรับท่านขอให้